สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทาน ดอกกล้วยไม้ค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 34 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ใช้สีชมพู 2 เส้น สีขาว 2 เส้นค่ะ เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกัน วัดลงไปที่ความยาว8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ นี่ค่ะ พับลงไปค่ะ วางลงไปค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่ 2 เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นที่ 3 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ เริ่มจากเส้นนี้เส้นสีชมพู ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ หลังจากนั้นก็นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพู ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมา ต่อมา เส้นสีขาว จับตั้งฐานริบบิ้นนะคะ ลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ให้ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมา ต่อมาเส้นสีชมพู ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมา หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพู เสร็จแล้วให้ดึงปลายริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาคือเส้นนี้ เอาเส้นสีชมพูหลบมา เส้นสีขาวที่เราทำให้จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมา หลังจากนั้นเราบิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว เสร็จแล้วให้ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้ เส้นสีขาวเอาเส้นสีชมพูหลบมา พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา หลังจากนั้นม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกนี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นที่สองก็คือเส้นสีชมพู เอาสีขาวหลบมาค่ะ เส้นสีชมพูที่เราทำให้พับริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางขวา ให้เราม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับเข้ามาด้านใน สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นสีชมพูหลบมาค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นเราชี้ไปทางขวานะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเส้นสุดท้าย เส้นสีชมพู พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา หลังจากนั้นเราก็ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเส้นสีขาวที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ ให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ สอดไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกมาตรงกลีบดอกสีขาวนี่นะคะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นก่อนที่เราจะดึงปลายริบบิ้นให้นำนิ้วข้างซ้ายกด ลงไปที่กลีบดอกสีขาวค่ะ แล้วดึงปลายริบบิ้นขึ้นไป ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเส้นสีชมพู เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้เรานำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ ตรงใต้ล่างกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นจะมาทะลุตรงกลีบดอกสีชมพูดึงขึ้นมา ก่อนที่เราจะดึงนะคะ ให้นำนิ้วข้างซ้ายกดกลีบดอกสีชมพูไว้ แล้วดึงขึ้นไป ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่3ค่ะ เส้นสีขาว ให้เรานำปลายริบบิ้นนะคะขึ้นมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพู ปลายริบบิ้นมาทะลุออกด้านบนตรงกลีบดอกสีขาว ดึง ใช้นิ้วข้างซ้ายกดลงไปแล้วดึงปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ตรงกลีบดอกสีขาวนี่นะคะ เส้นต่อมา เส้นสีชมพูค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้เรานำขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาว นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นมาให้กดที่กลีบดอกสีชมพูไว้นะคะ แล้วเราก็ดึงขึ้นไปค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นบิดที่ปลายริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ กลีบดอกที่สองค่ะ คือเส้นสีชมพูนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ เสร็จแล้วนำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาวค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมาก็คือเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีชมพูนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไป เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ หลังจากนั้นก็ นี่ค่ะ พอได้กลีบดอกที่สวยงามแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านไปสอดเก็บตามลายเส้นค่ะ นี่เราก็ดึงกลีบดอกให้สวยเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านไปทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราบีบกดลงไปที่มุมให้กระชับค่ะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ทั้งสี่มุมค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็จะมีวิธีพับเหรียญโปรยทานมาแนะนำค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ